โปรดเกล้าสถาปนาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครปฐมบรมขัตติยานีมหาธีรราชธิดา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าสถาปนาสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี กรมพระนครปฐมบรมขัตติยานี มหาธีรราชธิดา ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการ ประกาศสถาปนาสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี กรมพระนครปฐมบรมขัตติยานี มหาธีรราชธิดา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณมหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศร ราชวโรดมบรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี พระราชธิดาพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งประสูติแต่พระนางเจ้าสุวัทนา พระวรราชเทวี เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองสี่หกแปด ได้ยังความโสมนัสพระราชหฤทัยให้บังเกิดแต่สมเด็จพระบรมชนกนาถเป็นพระปิติสุดท้ายก่อนเสด็จสวรรคตในวันรุ่งขึ้น หากทรงพระเจริญขึ้นในรัชสมัยแห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถ คงได้ทรงรับพระราชทานเฉลิมพระอิสริยยศ พระอิสริยศักดิ์สมกับพระราชหฤทัยสนิทเสน่หา แม้สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี มิอาจได้ทรงมีโอกาสเช่นนั้นในพระชนมชีพ หากกลับทรงพระกตัญญูกตเวทีทิตาธรรมอย่างยวดยิ่ง เมื่อทรงศึกษาซาบซึ้งว่าสมเด็จพระบรมชนกนาถทรงประกอบพระราชกรณียกิจไว้ในสิ่งหนึ่ง ประการใดก็ทรงเอาพระฤทัยใส่สืบสานรักษาและต่อยอดทุกสิ่งอันในประการนั้นอย่างมั่นคง ทรงดำรงพระองค์เป็นแบบอย่างของอุบาสิกา ผู้ครองธรรมจริยะอย่างงดงามพิสุทธิ์ด้วยพระวิริยะขันตยาธิคุณ มีพระจริยวัตรอัธยาศัยละมุน ละม่อมสุวภาพสมเป็นสุขมาขัตติยชาติ ทรงพากเพียรประกาศความเป็นไทยและพระเกียรติคุณของสมเด็จพระบุพการี บริบูรณ์ด้วยพระกรุณาปราณีเหลือคณานับต่อประเทศชาติและประชาชนอันมี อันมีเหตุมาแต่พระกมล ซึ่งทรงเปี่ยมด้วยความจงรักภักดีอย่างมั่นคงต่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กับทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นที่ทรงไว้วางพระราชหฤทัยสนิท ดังที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาพระเกียรติยศพระศพ ให้ได้ทรงสัปปตะประดลเศวตฉัตรไว้เป็นคำรบหนึ่ง แล้วเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครั้นถึงรัชกาลปัจจุบันก็เป็นที่ทรงนับถือยิ่งในพระฐานะสมเด็จพระราชปิตุจฉา บัดนี้ บรรจบอภิศักขิตสมัย หนึ่งร้อยปีแห่งวันประสูติ สมควรจะยกย่องเชิดชูพระเกียรติตามโบราณราชประเพณี จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาพระอิสริยศักดิ์เฉลิมพระนามพระอัฐิเป็นเจ้าฟ้าต่างกรมฝ่ายใน มีพระนามตามที่จารึกในพระสุพรรณปัตว่า สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี กรมพระนครปฐมบรมขัตติยานี มหาธีรราชธิดา ขอให้พระเกียรติคุณวิบูลยศแห่งสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี กรมพระนครปฐมบรมขัตติยานี มหาธีรราชธิดา ปรากฏแผ่ไพศาลไปในสากลจักรวาล ตราบ ตราบจิรัฐิติกาลนิรันดร เทอญ ประกาศ ณ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ สิบ ในรัชกาลปัจจุบัน ขอบคุณข่าวสดค่ะ